สวัสดีค่ะ วันนี้มาต่อกันที่ EP ที่ 8.1 นะคะ จะพูดถึงเรื่องของการกลืนแร่ ต่อจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้เล่าถึงว่าก่อนที่จะ เข้าไปเราทำอะไรนะคะ พูดถึงเรื่องของการกินน้ำเยอะๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ต่อมน้ำลายอักเสบ ซึ่งมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าเรา กินน้ำได้เยอะนะคะ เราก็จะปัสสาวะบ่อย ก็จะสามารถขับรังสีที่เรากินเข้าไปอะค่ะ ออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ วันสุดท้ายที่เราอยู่โรงพยาบาลนะคะ เราต้องเหลือรังสีให้น้อยที่สุด เพื่อจะได้ไม่เอาไปปนเปื้อนหรือว่าส่งต่อไปยังคนอื่นอะไรเงี้ย เพราะเราต้องออกไปใช้ชีวิตใช่ไหมคะ ดังนั้นก็กินน้ำเยอะๆนะคะ เข้าห้องน้ำบ่อยๆ ปวดฉี่ก็รีบไปเลย อย่าอั้นนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ในตัวเราค่ะ ทีนี้ คืนที่1ผ่านไปเนาะ เช้ามาเนี่ย สำหรับตัวนั้นเองนะคะ ก็จะมีอาการคอบวมแต่ไม่ได้ว่าเจ็บมากนะคะ ก็คือเราตึงอยู่แล้ว เพราะเราอาจจะผ่าตัดได้2เดือนเนาะ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่า เจ็บขึ้นจากเดิมเยอะมาก แต่ความบวมจะเห็นได้ชัด จะเป็นชั้นเลย เหมือนเป็นคอพอกนะคะ ก็จะเป็น คนอ้วนเหมือนคนอ้วนนะคะ มีคอ มีเหนียง มีอะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนั้นเลย คุณพยาบาลมาเห็นก็บอกโอ้ คอบวมเนาะอะไรเงี้ย เจ็บไหมอะไรเงี้ย เขาก็มาดู3รอบ แล้วก็ไปรายงานคุณหมอ คุณหมอก็จะให้ยาลดบวมมาทานค่ะ เป็นยาเม็ดเล็กๆ กินหลังอาหาร3มื้อนะคะ เราก็กินตามนั้นเลย จนถึงวันนี้ค่ะ นั้นกินยาวันสุดท้ายก็ ยังเท่านี้ค่ะ ถ้าไม่ลดไปกว่านี้แปลว่าอันนี้คือไขมันนะ <laughs> ก็มาดูว่ามันจะลดไปกว่านี้อีกไหมนะคะ เพราะว่า เราจะอ้วนขึ้นเป็นธรรมดานะคะสำหรับผู้ป่วยที่รอรับการกลืนแร่อะไรพวกนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเนี่ยตกใจเผื่อไปแล้วนะคะ คือเราจะไม่มีฮอร์โมนไทรอยด์ไงคะเราระบบการเผาผลาญเราพังเลย คือไม่มีตัวช่วยอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ คนอื่นเขายังมีฮอร์โมนที่ช่วยเรื่องการเผาผลาญ ของเราก็คือจะน้อยกว่าคนอื่น ดังนั้นต่อให้เราควบคุมอาหารยังไงก็อ้วน แต่ถ้าไม่ควบคุมเลยก็จะอ้วนมากนะคะ ก็คือลดหวานมันเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังต้องควบคุมเนาะ แต่น้ำหนักขึ้นเป็นธรรมดาทำใจไว้เลยนะคะ ก็ ไม่ต้องไปซีเรียส พอเดี๋ยวพอเรา กินกลืนทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้กินฮอร์โมนตามปกตินั้นคิดว่าตรงนั้นน่าจะช่วยให้เราดีขึ้นได้นะคะ อาการถัดไปนอกจากคอบวมแล้วของนั้นยังมีอาการ เวียนหัวคลื่นไส้นิดนึง อันเนี้ยรู้สึกดีใจ เพราะว่าแนนเป็นคนที่ ขนาดผ่าตัดอะค่ะ เจ็ดอาเจียนทุกวันเลยนะคะแนนไม่ชอบเลย เพราะว่ามันกินอะไรไม่ได้มันไม่สนุกเนาะ ขนาดเขาฉีดยาให้เราอะค่ะ แก้คลื่นไส้อาเจียนแนนก็ยังอาเจียนทุกวันตอนที่ผ่าตัด ได้กินแต่น้ำข้าวรู้สึกทรมาน การไปกลืนแร่ก็เลยกังวลว่าเอ้ยเราจะอ้วกไหมอะเพราะว่าต้องอยู่คนเดียวไงคะ เราก็จะไม่มีญาติมาดูแลเรา การที่เราอาเจียนนะคะ มันก็ไม่ดี เพราะว่าต้อง วิ่งไปอาเจียนที่ชักโครกเท่านั้น เราจะมาอาเจียนแบบ เรี่ยราดอย่างเงี้ยไม่ได้เลย เพราะว่าเรามีรังสีใช่ไหมคะ ก็จะไปกระทบกับคนอื่น และถึงแม้เราไม่ทัน เราก็ต้องจัดการทำความสะอาดเองนะคะ อันนี้ก็คือก็จะเป็นเรื่องยาก ก็ค่อนข้างจะกังวลเรื่องนี้ เขาก็จะถามเราอะค่ะ ว่าเรามีความกังวล เรื่องอะไรบ้างเนี่ยเนาะ แต่สำหรับแนนถือว่า น้อยมาก เพราะว่าพอเรารู้สึกคลื่นไส้อาเจียนนะคะ คุณพยาบาลเขาก็จะเอายาแก้อาเจียนมาให้เราทาน ทานเม็ดเดียวรู้สึกดีขึ้นเลยค่ะ ก็เลยสามารถทานข้าวได้นะคะ แล้ว ถ้าเป็นไปได้อยากให้ผู้ป่วยเตรียม ผลไม้รสเปรี้ยวหรือ ของเปรี้ยวๆอะค่ะ เอาไปด้วย ถ้ามีตู้เย็นยิ่งดีนะ แต่จริงๆที่แนนไปพักเป็นห้องพิเศษ แต่เขาไม่มีตู้เย็น เขาบอกว่าถ้ามีตู้เย็น ตู้เย็นเสียหมดเลย เพราะว่ารังสีไปทำให้ตู้เย็นพัง คุณลุงก็อธิบายแบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ แนนก็เอาผลไม้เนี่ยปอกปอกปอก แพ็คไปอย่างเงี้ยให้เราพอได้กิน เผื่อว่าเรากินข้าวไม่ได้อะไรเงี้ยมันแก้เลี่ยนเนาะ เพราะว่าอาหารโรงพยาบาลอะปกติมันก็จืดอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็ไม่อร่อย ทีนี้ก็จะมาสั่ง Grab Food อะไรเงี้ยมากินมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราพก สำหรับแนนนั้นสั่งแคนเบอรี่ค่ะ แคนเบอรี่อบแห้ง มันจะเป็น ออกเปรี้ยวหวานๆนิดนึงอะแต่มัน 100% คือมันไม่มีไอโอดีน เราสามารถเอาไปกินแก้เลี่ยนได้ ช่วยได้ดีนะคะ หรือว่าส้มโออย่างเงี้ยค่ะ พกไปกิน ถ้าใครชอบกินมะม่วงอะไรเงี้ยเนาะ มะม่วงเปรี้ยวอะไรเงี้ย ก็เอาไปได้ แนนคิดว่าตัวนี้จะช่วยได้ดีเลยค่ะ วันที่2อาการก็จะเป็นแบบนี้ วันที่3ก็คือเริ่มเข้าสู่ปกติแล้ว แต่คออ่ะมันยังบวมอยู่นะ มันก็จะยังบวมอยู่ แต่ว่าเราก็กินยาไป เรื่อยๆอะค่ะ ก็3วันน่ะ อาการก็คือจะมีเท่านี้เลย เพราะว่าแนนพยายามกินข้าวทุกมื้อนะคะ ทั้งที่วันที่3เนี่ยแทบกลืนไม่ลงละ มัน ไม่รู้ คือเขาบอกว่ามันจะมีบางคนจะมีอาการเบื่ออาหาร แนนไม่แน่ใจว่าของแนนอะมันใช่อาการเบื่ออาหารไหมนะคะ แต่มันเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่รู้ว่ามันไม่อร่อยหรือว่ามันเบื่ออาหารค่ะ ก็แต่พยายามกินเพื่อเราจะได้ขับถ่าย พยายามขับถ่ายให้ได้ ถ้าไม่ได้คุณหมอเขาก็จะให้ยาระบายนะคะ แต่ของแนนไม่ต้องใช้เลย เพราะว่าแนนกินผลไม้เราก็กินน้ำเยอะนะขับถ่ายทุกวัน อันนี้ดีมาก ก็คือ ตอนออกจากโรงพยาบาลนะคะ เขาจะมีการวัดรังสีเนาะ ของแนนเหลือแค่ 1% เนี่ย น้อยที่สุดในบรรดาผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาถือว่ายอดเยี่ยมนะคะ คุณพยาบาลก็ยังปรบมือให้เลย ว่าเราเหลือน้อยมาก ก็ได้กักตัวแค่คืนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราไม่ทำตามนี้ เป็นคนไม่ชอบกินน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันเหลือรังสีเยอะอะ กลับบ้านมาเราต้องกักตัวหลายวันนะคะ อดทนเอา 3 วันเนี้ย กินน้ำเข้าไปเยอะๆนะคะ กินข้าวให้ได้ ขับถ่ายให้ได้ แล้วก็ทุกอย่างจะดีเองแฮปปี้อย่างเงี้ยค่ะ นั้นก็รู้สึกว่าโอเคนะ สำหรับการไปกลืนแร่ที่เรากังวลต่างๆนานามากมาย เพราะว่าไม่มีใครค่อยได้มาทำคลิปหรืออธิบายอย่างชัดเจน เราจะไม่รู้ข้อมูล เราก็จะกลัวเป็นธรรมดาเนาะ อันนี้แนนก็เลยแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า 3 วันที่ไปอยู่อ่ะ เราจะรู้สึกอะไรบ้าง แต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเขากินข้าวไม่ได้เลยค่ะ เขาก็บอกว่ากินไม่ไหวเลยค่ะ แล้วก็มีพี่อีกคนนึงอะค่ะ เขากินยาสมุนไพรค่ะ ก่อนที่จะมากลืนแร่ ต้มอะไรกินสักอย่างใบอะไรสักอย่างจำไม่ได้ ผลก็คือว่า แร่รังสีไอโอดีนไม่จับเลย ไม่จับเลยคืออะไรคะ กลืนไปไม่มีประโยชน์เลย มันมะเร็งก็จะไม่หายไป ก็อาจจะต้องกลับมากลืนใหม่แนนคิดว่างั้นก็เสียเวลาไปอีก ดังนั้น ที่คุยกันเนาะกับคนที่เคยเป็นหลายๆท่านนั้นก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งกินยาสมุนไพรอะไร กินแค่คุณหมอบอกเลยค่ะ นั่นกินอาหารอะไรคือปกติไม่ได้กินอาหารเสริมใดๆทั้งนั้นนะคะ คุณหมอเคยบอกเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งไปกินนะอะไรเงี้ย ก็ให้มันจบพวกนี้ไปก่อนอีกหน่อยเราอยากบำรุงอะไรก็ค่อยว่ากันนะคะ เพราะว่าเนี่ยพออย่างพี่คนเนี้ยมาจากประจวบนะคะ แกไปกินสมุนไพรเนี่ยค่ะ แร่รังสีที่กลืนไปเหมือนเปล่าประโยชน์อย่างเงี้ยเนาะ มันก็ทำให้เขาเสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาก็ฟังอ่ะเหมือนก็คือคนอื่นก็หวังดีกับเรานั่นแหละค่ะ ว่ากินนี่สิ อันนี้ช่วยรักษามะเร็งนะ อันอย่างง้นอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะมีผลกับตัวรังสีไอโอดีนที่เรากิน มันอาจจะไปกำจัด อันนี้ออกไปอะไรเงี้ย มันก็เลย แกก็เลยจะต้องเสียเวลาไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นนางก็มองว่าเราเอาแค่นี้ค่ะ กินให้อร่อยหลีกเลี่ยงของไม่ดีนะคะ ควบคุมให้ค่าเลือดเราผ่านให้ได้ กลืนแร่เสร็จนะก็คิดว่ามัน จะช่วยเราได้เยอะมากๆ เดี๋ยวมาติดตามผลกันว่า วันสุดท้ายแล้วสแกนออกมาแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องสนุกสนุกมาอัปเดตให้ฟังอีกนะคะ ก็มองให้เป็นเรื่องสนุก อย่าไปเครียดมากค่ะ ก็ชีวิตมันก็มีแค่นี้เองเนาะ มะเร็งมันกลัวความเครียดค่ะ เราก็ทำให้ชีวิตสดใสดีกว่า ใครที่กำลังรอรับการกลืนแร่อยู่นั้นเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเกิดนั้นพูดประเด็นตรงไหนไม่ครบ มีคำถาม ก็ทักข้อความมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ